สวัสดีครับ พี่น้องครับอยู่กับนายธนายฟูด Amazing Thailand นะครับ ช่อง YouTube ดีๆ ของแรงงานไทยภาคการเกษตรอิสราเอลนะครับ <coughs> วันนี้ก็สิพามาเบิ่งต้นกฐินนะครับ นะครับ ตามหาต้นกฐินเฮาไปเลยครับไป โอ้นี่ครับเห็นบ่ครับ ต้นกฐินครับ ต้นผักเกษตรบ้านเฮานะครับนี่มาเกิดอยู่นี่ได้ยังไงประเทศอิสราเอลนะครับก็มีต้นผักเกษตรนะบ้านนี่ลงไปทางใดเนาะนะลงไปก่อนเด้อครับเด้อโอ้สิลงยากกันเนาะเออเอออหย่างบ่เนาะเริ่มมีเด้อฮึบฮึบฮึบโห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 โอ้เปียกได้เกือบแม่เจ้าผักเกษตรเพิ่นน่ะไปหมดแล้วครับเหลือแต่หน่วยแห้งครับผมผักเกษตรเนาะเอาไปตำใส่บะฮุงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยเอาเหลืออยู่เหลืออยู่นี่นี่ครับนี่ครับโอ้ผักเกษตรครับผักเกษตรได้อยู่พวงหนึ่งที่นี่ประเทศอิสราเอลนะครับเด้อมีต้นผักเกษตรนำเด้อครับมันว่าสิมาถ่ายคลิปอย่างหาแบบยากๆนะครับก็เจอต้นผักเกษตรพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้ออยู่กับบ่าวธนานี่แหละวัฒนาวิพุทธเด้อจะพามาเบิ่งนี่ต้นผักเกษตรใหญ่เลยครับนี่ครับเห็นแตงโมคนเว้านะว่าเออมีต้นผักเกษตรอยู่เด้อไปเบิ่งเด้อเอาไปใส่ตำบักหุ่งเนาะนี่ครับก็สิเก็บเอาแล้วครับได้ลงมาแล้วก็จะได้เก็บเอานะครับเนาะนี่ผักเกษตรใหญ่บ้านเฮาครับโอ้หวานปากแล้วเหลืออยู่พวงหนึงเด็ดเลยเด้อพอแล้วครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางเลยนี่นะครับหวานปากแล้วครับเลยพวงนึงครับกำลังแก่ของครับเทิงๆมันคือเสียวยากเลยเทิงๆนะอ๋อเดียวก็พอแล้วครับกินผู้เดียวเนาะสิพาเบิ่งรอบต้นนะครับว่าต้นนี้ก็สิโดนแล้วล่ะครับเห็นเพิ่นเว้านะเห็นเพิ่นเว้าเพิ่นว่าแล้วเอาก็ตามหาครับ <coughs> ของดีครับ ของดีบ้านเฮามาเกิดอยู่นี่ได้ไงครับผู้ใดเอามาปลูกครับโอ้โหนี่ครับหมากอ่อนก็มีนะครับเด้อดูนะกำลังแก่ครับ ของดีของดีเสียบขนาดนะครับนี่ เป็นไปได้ไงครับโอ้โหต้นผักเกษตรนะครับผม นี่ครับอิสราเอลมีครับแต่อยู่เกาหลีบ่มีนะครับเด้อ เกาหลีไม่มีครับมีแต่อิสราเอลนะครับผม นี่ครับ เบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็วันเสาร์นะครับ วันเสาร์หยุดงานครับก็เลยเออ มาหาเลาะนะครับ อีกพวกนึงครับเอาอีกพวกกัน ไปไปฝากเพิ่นนะครับเนาะฝากหมู่ฝากพวกเพิ่น ที่เพิ่นเอ่อ บ่มีเราก็เอาไปฝากเพิ่นครับ ดีกว่าเราแก่ถิ่มซื่อเนาะ นี่ ดีกว่าปล่อยให้แก่ถิ่มซื่อครับ ครับ มือเดียว มือเดียวมือเดียวมือเดียว มือเดียวมือเดียวมือเดียวโอ้แก่คนครับ สิ่งที่เราบ่คิดว่ามันจะมีมันก็มีครับ นะครับ นี่เนื้ออ่อนนะครับเด้อเป็นตาแซ่บขนาดเลยไปกินกับป่นนั่นปลาทูเนาะ กินกับป่นปลาทูนะครับเด้อ ที่นี่อิสราเอลภาคกลางนะครับ อยู่เขต กะลิมานะครับเด้อไกลๆนะแต่เนี้ยนี่แหละครับ เป็นพี่น้องผู้ใดมักอยากกินผักเกษตรนะครับเด้อ มาเอานะครับต้นนี้เนี่ย ถามบ่าวธนาก็ได้นะครับว่ามันอยู่ไสครับสิบอกนะครับ กำลังแก่ครับมันเทิงกับแก่นะครับเด้อ เสียบครับ เอาไปใส่ตำฮุงนะครับเนาะได้สาม ได้สามมัด ใส่ตำฮุง เออเกือบเปียกแล้วครับโอ้ไปใส่ว่าเปียกแล้วเกือบ หมอกหลาย นี่นะครับหาอยู่หากินตามภาษา บ่าวธนานะครับนะ นี่ครับ เฮ็ดมาหลายคลิปหลายนี่แล้วละก็ให้เบิ่งครับ วันนี้ก็พอดีมีเวลาว่างบ่ได้เฮ็ดเวียกนะครับ เฒ่าแก่เราบ่เฮ็ดวันเสาร์อยากเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดครับผม พี่น้องอยู่กาลิมานะครับเด้ออยู่ใกล้นี่ผู้ใดมีงานก็บอกเลยนะครับเด้อ กิ่งกลางมันนะครับอยากเฮ็ดงานวันเสาร์ครับผม มันแต่บ่ได้เฮ็ดครับเสียดายโอกาสเสียดายเงิน ครับพามาเบิ่ง ต้นผักเกษตรแต่ว่าตีนก็เปียกแล้วครับ ดูนะ ต้นหญ้ามันเป็นหมอกครับ มีแต่หมอก บ่รู้ว่าผู้ใดมาปลูกก่อนหมู่นะครับต้นนี้ครับ ใหญ่ครับอยู่อยู่เดี๋ยวโดนนะครับนี่ อยู่ได้อีกหลายปี มันเป็นหม่องทิ้งขยะนะครับ ตรงนี้ หม่องทิ้งขยะ โอ้นเครื่องบินบินอยู่พุ่นครับ อยู่ไสล่ะ เห็นบ่ บินดีดีครับ มันมีสนามบินบ่อยู่ใกล้นี่ว่า สนามบินนั่นที่เขา ขับเครื่องบินน้อยนะครับ เครื่องบินนั้นบินดีครับบานเบีย ทุกวันเสาร์นี่สิมีเครื่องบินเครื่องร่อนนะครับ มาบินนะ ว่อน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 เลยครับ นะครับ เห็นแต่ว่าหมู่เพิ่นเว้านะครับ ว่าเออ อั่น ไปเอาเด้อ อั่น บ่าวธนาเอ้ย อั่น ผักเกษตรต้นบักใหญ่เด้ซั่นว่าเพิ่นเอามาให้มื้อนั้นนะครับ ผมก็สิได้ไปเกลี่ยใส่ตู้เย็นไว้ครับ ใส่ตู้เย็น เกลี่ยใส่ถุงแล้วไปยัดตู้เย็นไว้ครับ นี่ ไว้จะตำบักหุ่งนะครับเนาะ ตำบักแลง มื้อแลงน่ะตำบักหุ่ง แซ่บๆ นี่นะครับ โอ้ย ถูกใจครับ ตำบักหุ่งเด้อสิ คันตำบักหุ่งสิ อั่น อัดคลิปกินบักตำบักหุ่งเบิ่งครับ มันสิแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ แซ่บแท้ๆ แซ่บแท้ๆนะครับ ขึ้นก็ได้นะครับ แต่บ่ขึ้นดอกได้ละ พอละ ส่ำนี้ก็พอแล้วครับ กินผู้เดียวหนึ่ง บ่ได้กินหลายคน อือ เสียงอิหยังเนาะบัดนี้ มาแต่ไส อ๋อ เขาเจ้าไปเก็บสตรอเบอรี่ เพิ่นมาเก็บสตรอเบอรี่ครับ เฮ็ดงานสวนสตรอเบอรี่ช่วงนี้ งานหลายครับ ได้เจ็ดแปดพันพู้นล่ะ เดือนหนึ่งก็ได้ นั่นน่ะ ไปแล้วไปแล้วเก็บสตรอเบอรี่ แต่เราก็ได้แต่เบิ่งนะครับ ไปเฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ เถ้าแก่เพิ่นบ่เอาคนเพิ่มเนาะ คนเพิ่นหลายอยู่ ก็อยากเฮ็ดอยากหยังนำเพิ่นอยู่ดอกครับ นี่ล่ะ เพิ่นว่าวาสนามัน มันแข่งกันบ่ได้ครับ เป็นหยังคือว่าแข่งกันบ่ได้ มาประเทศเดียวกันครับ เฮ็ดงานหม้องเดียวกัน แต่ได้เงินบ่ส่ำกันครับ มันเป็นแบบนี้แหละครับ เอาบัดนี้สิขึ้นไปเทิงนะครับบัดนี้ โอ้ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เปียกแล้วเกือบ ว่าสิย่างเล่นก็รู้สึกไปบ่ฮอดไสแล้วมั้ง เปียกเกือบแล้ว เกือบเปียกแล้ว ฮึบ ฮึบ เฮ้ย นะครับ เราอยู่ในหุบเด้อครับเด้อ ต้นนี้ต้นผักขี้เหล็ก แม่น ต้นผักเกษตรครับ เห็นแต่หมู่เพิ่นเว้าดอกเนาะ ผักกระเฉดใหญ่ เอาไปใส่ตำส้มเด้อ ครับรถเถ้าแก่ผมเรามาเบิ่งสวน ม่านลายเถ้าแก่อายุเจ็ดสิบห้านะครับ ปีนี้ก็เจ็ดสิบหกแล้วแหละ ประมาณครับ เฮ็ดงานกับผมกุ้นๆนะครับ อายุเจ็ดสิบกว่านี่ บ่ได้น้อยหน้าคนไทยนั่นแหละ นี่นะครับหม่องอยู่หม่องเซา อันนี้ก็จะเป็นโรงแพ็คนะครับ ก็จะมีติด แผงโซลาร์เซลล์เทิงๆนะครับเนาะ ใส่แผงโซลาร์เซลล์ทั้งสองข้างนะครับ ไฟเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับ ครับคลิปนี้ก็พามาเก็บผักเกษตรนะครับเพื่อหาของดีเมืองนอกครับ เจอแล้วครับของดีเมืองไทยแต่อยู่ในเมืองนอกนะครับผม ก็ฝากให้พี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ บ่าวธนา นายธนา Amazing Thailand นะครับผมช่อง YouTube ดีๆนะครับ สวัสดีครับ